สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่จือนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรครับกับเหรียญเจริญพร3งานวัดแตกอีกแล้วโอ้โห เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรูป ไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ พิมพ์ก็มีทั้งพิมพ์เจริญพรบนและเจริญพรล่างอย่างนี้เลยนะครับ แต่ option เนี่ย option ก็จะมีทั้งเหรียญพิเศษที่ไม่ตัดปีกห่วงเชื่อมไม่มีห่วงต่างๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย รายการลงยาเนี่ยหายากนะครับแต่มันการจัดสร้างถ้าเป็นเนื้อเยอะสุดก็จะเป็นเนื้อนี่เลย เนื้อเป็นทองแดงพายเงินนะครับ หลักประมาณ 3-4 พันนะครับ ถ้าเป็นน้อยๆหน่อยก็จะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับอ่ะมาดูเหรียญจริงก่อนนะครับกล่องตัวอย่างไอ้กล่องรายการรุ่นเนื้อโชคจะเป็นอย่างนี้เลยครับเจริญพร3อย่างนี้ปี2565โอ้โหงานวัดแตกเจริญพร3นี่ครับ อันนี้เป็นองค์จัดสร้างเท่าไหร่100เหรียญนะครับเนี่ย อันนี้เป็นงานไม่ตัดปีกนะงานไม่จัดสีตัดปีกเนี่ยจัดสร้างแค่เนื้อละ100เหรียญนะ โอ้โหนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงพายเงินไม่ตัดปีกตอก9รอบนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนี่ตอกดอเด็กก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่โอ้โหตอกโค้ดตัวนะตอก9รอบต่างๆโอ้โหขอบนี่คำว่าเจริญพรด้วยโอ้โหด้านหลัง โอ้โหด้านหลังนี่มีงองูโอ้โหงองูหรือเปล่า ไม่ใช่โค้ดอุโอ้โหนึกว่างองูนะเนี่ยโอ้โหนี่ครับโค้ดนี่โค้ดพัดยศอีก โอ้ข้างหลังโอ้โหตอกกันมาโอ้โห หมายเลข8ตัวเดียวเอาแล้วไงโอ้โหปี2565โอ้โหได้หมายเลข8ด้วยโอ้โหต้องเก็บไว้ให้ดีแล้วเหรียญนี้อ่ะต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนนี่อันนี้เป็นมหาชนวนนะ เนื้อชนวนมวลสารนี่เนื้อชนวนนะครับนี่อันนี้ก็จะสร้างไม่เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ต่อโค้ดนะสองฝั่งมีพัดยศนะนี่ก็สวยนะครับมหาชนวน โอ้โหนึกว่าเลข789เลข788สวยนะมหาชนวนก็สวยข้างบนเขียนว่าเมตตามหานิยมอ้าวตัวต่อไปมีเนื้ออะไร เฮ้ยนี่เนื้อปากกาเหรอ เฮ้ยเนื้อปากกาก็สร้างน้อยโอ้ย หมายเลข679ครับโอ้โหนี่เป็นเนื้ออาบาก้าตอกออ่างนะโอ้รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนไม่ต้องห่วงนะครับทุกเนื้อตอกชัดเจนนี่ออ่างนะนี่เป็นเนื้ออาบาก้าครับ โอ้ตอกโค้ดนะหนึ่งตัวนะครับปากกาข้างหลังมีอะไรไหมพัดยศโอ้โหข้างหลังก็ไม่ต่างกันนะครับนี่อ่ะต่อไปเป็นเนื้อนี่ทองฝาบาทนี่ทองฝาบาททองฝาบาทจะสร้างประมาณ 2-3 พันเหรียญนะครับต่อหนึ่งพิมพ์นะต่อพิมพ์นี้นะ 3,000 2-3 พันเหรียญนะครับ นี่เนื้อฝาบาททองฝาบาทก็ต่อโค้ดลอลิงครับนี่ต่อโค้ดลอลิงนะครับนี่ และเหรียญที่สร้างเยอะก็จะเป็นนี่เลยครับ เนื้อทองแดงพายเงินนี่ทองแดงพายเงินนะนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงพายเงินนี่ก็ตอกนี่เลยครับ ตอกดอเด็กด้านหลังนี่ทองแดงพายเงินนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงปู่จือเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดตามในไลฟ์สดหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ